สวัสดีค่ะ หน้า แปดสิบแปด นะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ หก วัน วันละ สี่สิบห้า นาที สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ อ่า เรารู้ว่าทั้งหมดคือ หก วัน วันละ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายประโยคนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที เราก็นำมาเขียนลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือข้อมูลที่โจทย์ให้เรามานะคะ เขาให้มาว่าสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ หกชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เราก็นำมาเขียนค่ะ ต่อไปนะ เราจะวาดแท่งนะคะ ก็คือเรารู้ว่าเขาว่ายน้ำ หก วันนะคะ อ่ะ เดี๋ยววาดของ หนึ่ง วันก่อนเนาะ หนึ่ง วันนะคะ อ่ะ ตรงนี้คือ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันคือกี่นาทีคะ เขาใช้เวลาในการว่ายน้ำ หนึ่ง วันเนี่ยคือกี่นาที สี่สิบห้า นาทีนะ สี่สิบห้า นาทีนะคะ คือตรงนี้นะ หนึ่ง วันนะ แล้วเขาบอกว่าแก้วตาเนี่ยว่ายกี่วันคะ ว่ายหกวัน แสดงว่าวันละ สี่สิบห้า นาที ก็คือเราต้อง ถ้าเราวาดเนาะ เราก็จะได้เป็น สี่สิบห้า อยู่กี่รอบคะ หก รอบเนาะ เพราะว่าเขาว่ายอยู่ หก วันนะคะ วันละ สี่สิบห้า ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ อ่า ห้า แล้วก็ หก นะคะ อ่า เราจะได้แท่งเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือวันละ สี่สิบห้า ว่ายอยู่ หก วันนะคะ อ่ะ ข้อนี้เป็นวิธีอะไรนะคะ ก็คือเขาถามว่าแก้วตาใช้เวลาในการว่ายน้ำทั้งหมดนะคะ คำว่าทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นการบวกนะคะ การบวกคืออะไร คือเอา สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า หก ครั้ง หรือเราจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา สี่สิบห้า คูณกับ หก นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เป็นวิธีคูณค่ะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งแรกที่เขาให้ก็คือแก้วตาว่ายน้ำวันละนะคะ วันละ สี่สิบห้า นาทีนะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำกี่วันคะ หก วันนะคะ ก็คือการคูณนะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดก็คือเอา สี่สิบ สิบห้า คูณกับหกนะคะ อ่ะ เรามาคูณกันค่ะ หกคูณห้านะคะ หกคูณห้าค่ะ หก ห้าเป็นสามสิบเลยใส่ศูนย์แล้วทดไป สามนะคะ ต่อไปค่ะ เอาหกคูณสี่ค่ะ หก สี่ได้ยี่สิบสี่กับตัวทดอีกสามก็เลยเป็น ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็เลยเป็นสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ ดังนั้นเขาจะว่ายน้ำ สัปดาห์นี้เขาว่ายน้ำทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ นาที แต่ สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีสามารถทำเป็นชั่วโมงได้นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ หกสิบ นาทีเนาะ เราอยากรู้ว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นกี่ชั่วโมงเราก็ทำยังไงคะ โดยการเอา สองร้อยเจ็ดสิบ ตั้งแล้วหารด้วย หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ ก็คือ หกสิบ นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะ หกสิบ อะไรได้สอง มีไหม ไม่มีนะคะ เราก็ขยับไป หกสิบ อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ไม่มี ก็เลยขยับไปที่ หกสิบ อะไรได้ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ เราคิดอย่างนี้นะคะ มีศูนย์เหมือนกันเนาะ เราก็เอา หก อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด มีไหมคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ คุณครูได้เป็น หก สี่ นะคะ ดังนั้น หก คูณ สี่ ได้เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้น หกสิบ คูณ สี่ ก็ได้เป็น สองร้อยสี่สิบ นะคะ คุณครูก็จะได้ว่า หกสิบ คูณ สี่ ของคุณครูเนี่ยได้ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ นำมาลบกันเนาะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ เจ็ดลบสี่ได้เป็นสามนะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่เราได้ก็คือกี่ชั่วโมงคะ สี่ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะคะ สี่ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที เราก็เลยตอบว่า หรือ สี่ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสอง แม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมงยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ ก็คือแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ ก็คือข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ก็คือแม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมงยี่สิบ นาทีเป็นเวลา ห้า วันนะคะ เมื่อเราวาดเป็นแท่งเราก็จะวาดได้แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าวันละ สามชั่วโมงนะคะ อ่ะ เราจะวาดของหนึ่งวันก่อนนะ ของหนึ่งวันเนี่ยคือสามชั่วโมงนะคะสามชั่วโมง ยี่สิบนาทีนะ อ่ะหนึ่งวันคือสามชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีแต่ข้อนี้เขาบอกว่าทำงานกี่วันคะห้าวันนะ ห้าวันหมายความว่ายังไงนั่นก็หมายความว่า หนึ่งวันคือสามชั่วโมงยี่สิบนะคะห้าวันก็คือ มีอยู่ห้าแท่งเนาะ วันละสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะเราก็จะนำมาต่อกันอย่างนี้ อ่าห้าวันนะ แล้วโจทย์เขาถามอะไรคะโจทย์เขาถามว่าแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะถ้าทั้งหมดก็คือการบวกเนาะเอาสามชั่วโมงยี่สิบบวกสามชั่วโมงยี่สิบบวกสามชั่วโมงยี่สิบไปเรื่อยๆนะคะหรือเราจะใช้สามชั่วโมงยี่สิบคูณมีกี่แท่งคะ มีห้าแท่งนะคะก็คือคูณห้าข้อนี้เลยเป็นวิธี คูณนั่นเองนะคะ อ่าเราจะมาทำกันค่ะข้อหนึ่งนะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า ข้อมูลแรกที่เขาให้ก็คือแม่บ้านทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะเราก็นำมาเขียนค่ะทำงาน วันละสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ เป็นเวลากี่วันคะห้าวันนะคะก็คือมีห้าแท่งเนาะห้าวันนะคะก็คือวิธีคูณนั่นเองแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะคะก็คือเอามาคูณนะคะ ขั้นแรกนะคะตรงนาทีคูณให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปคูณชั่วโมงนะคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ ห้าคูณศูนย์ค่ะห้าคูณศูนย์ได้เป็นศูนย์นะคะต่อไปค่ะห้าคูณสองค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองเป็น สิบนะคะอ่ะตรงนาทีอย่าเพิ่งไปยุ่งนะคะตรงนาทีได้เป็นหนึ่งร้อยนาทีนะคะ ต่อไปค่ะเราจะเอา ห้าเนี่ยห้าวันเนี่ยไปคูณชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าห้าคูณสามค่ะห้าคูณสามได้เป็นห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สามเป็นสิบห้านะคะเราก็จะได้เป็นสิบห้า ชั่วโมงนะคะ แม่บ้านใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดเนี่ยคือสิบห้าชั่วโมงกับอีกหนึ่งร้อยนาทีนะคะ แต่หนึ่งร้อยนาทีนะคะหนึ่งร้อยนาทีคือกี่ชั่วโมงคะหนึ่งร้อยนาทีก็คือหกสิบบวกกับสี่สิบใช่ไหมคะ ซึ่งหกสิบคือหนึ่งชั่วโมงเนาะ อ่ะคุณครูจะทดหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ไปข้างหน้านะคะจากสิบห้าก็เลยกลายเป็นสิบหกชั่วโมงนะคะ โดนทดไปหนึ่งชั่วโมงข้างหลังเลยเหลือแค่สี่สิบนะคะดังนั้นก็จะกลายเป็นสิบหกชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีค่ะ เราก็จะเขียนนะคะแม่บ้านใช้เวลาในการทำงานก็คือสิบหกชั่วโมงกับอีก สี่สิบนาทีค่ะ สำหรับหน้าแปดสิบแปดนะคะก็จบลงแล้วค่ะ